เรามาต่อ ตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ อ่า ตัวอย่างนี้เขาบอกว่ายังไง จงหาว่าจำนวนนับที่มากกว่าเจ็ดแต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ซึ่งหารด้วยหกลงตัว มีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ ทีนี้ วิธีคิดเราทำยังไงวิธีทำนะครับ เราก็ดูจำนวนนับนะครับจำนวนนับ ที่ น้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุด ที่ มากกว่าเจ็ดนะครับ ซึ่ง หาร ด้วย หกลงตัวนะครับ คืออะไรครับ แม่หกมาก่อนเลยครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองครับเพราะฉะนั้นจำนวนนับจำนวนที่น้อยที่สุดที่หารด้วยหกลงตัวคือสิบสอง ทีนี้ ก็จะไปดูจำนวนนับที่มากที่สุดนะครับ แต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ซึ่งหารด้วยหกลงตัวนะครับ เราก็ไปดูกัน ตั้งหารเลยครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะครับวิธีการคิดนะครับ ตั้งหารยาวนะครับตั้งหารยาวใครลืมไปแล้วนะครับ ทบทวนนะครับตั้งหารยาว หาร แล้วเอาเฉพาะจำนวนเต็มนะครับเราไม่เอาเศษทศนิยมไม่เอา เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้นะครับว่าเท่าไหร่ หก สอง สิบสองครับ นะครับเหลือเศษ สี่ ดึงหนึ่งลงมาหก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสองเพราะฉะนั้นได้แค่หกนะครับ สามสิบหก ลบกันเหลือเศษ ห้าดึงศูนย์ลงมาหก แปด สี่สิบแปดครับเหลือเศษสองนะครับพอแล้ว นะครับเหลือเศษสอง แสดงว่าจำนวนนับที่มากที่สุดแต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ คืออะไรครับ นะครับ ก๊อปมาก่อน นะครับ อ่า จำนวนนับ นะครับที่มากที่สุด ที่น้อยกว่านะครับน้อยกว่า หนึ่งพัน หกร้อยสิบ นะครับ ซึ่ง หารด้วยหกลงตัว นะครับ คือ จับนี่เลยครับ ตัวหารกับผลหารคูณกันเลยครับได้ สองร้อยหกสิบแปดคูณหกนะครับเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปด ครับ นะครับทันไหม นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เนี่ยมันหารด้วยหกไม่ลงตัวแต่เราจะหาตัวที่ลงตัวที่สุดก็คือหารออกมาแล้วเอาผลหารที่เป็นจำนวนเต็มนะครับทศนิยมด้านหลังเราไม่ต้องคิดเราคิดแค่หารเป็นจำนวนเต็มแล้วเหลือเศษที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่คือสอง นะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่หาร นะครับตัวหารก็คือหกนะครับแล้วเอาผลหารคือสองร้อยหกสิบแปดคูณกันก็จะได้ จำนวนนับที่มากที่สุดที่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ ซึ่งหารด้วยหกลงตัวก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปด นะครับทีนี้ เราก็จะได้ว่าลำดับ ตัวแรกนะครับตัวแรกก็คือ เอ่อ เอ หนึ่ง นะครับก็เลยเท่ากับ สิบสอง และ นะครับ เอ เอ็น นะครับก็เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปด ซึ่งเราไม่รู้ว่า n คือเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับ และ d และ นะครับ d เท่ากับเท่าไหร่ครับ d ก็เท่ากับ หกครับ นะครับจากทีนี้เราก็จะหาได้นะจาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะครับ ครับ เราก็จะหา n นะครับแทนค่าเลยครับ หนึ่งพันหกร้อยแปด นะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปด ก็เท่ากับ สิบสอง บวก n ไม่รู้นะครับลบหนึ่งค้างไว้ทิ้งไว้นะครับคูณกับหกนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง บวก คูณกระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายเข้าไป นะครับ ก็ได้ หก n ลบหก ฝั่งนี้ยังเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปด อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาเหลือเท่าไหร่ครับ หก n บวกหก ฝั่งซ้ายเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปด นะครับเราก็แก้สมการ ทำการแก้สมการนะครับโดยการ ย้ายข้างนะครับได้ หก n เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปด ลบหก นะครับ นะครับก็เลยเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสอง นะครับ แล้วก็ย้าย n มาย้ายหกมาหารนะครับเพื่อหา n นะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ สอง สองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั้น อ่า n ก็เท่ากับ สองร้อยหกสิบเจ็ด แสดงว่าพจน์ที่ n ก็คือพจน์ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ จำนวนนับนะครับจำนวนนับ ที่ มากกว่าเจ็ดนะครับ แต่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะครับ ซึ่ง หารด้วย หกลงตัวนะครับ มีทั้งหมด เท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทันกันนะครับ นะครับทันกันนะ อ่าดูตัวอย่างถัดไปครับ นะครับ นภา เริ่มต้นทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในปีแรกนะครับนภาได้ รับเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้านภาได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นปีละ สามร้อย บาทนะครับจงหาว่า ในอีกสิบปีข้างหน้านภาจะได้รับเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเขียนลำดับนะครับ เลขคณิตแทนเงินเดือนที่นภาได้รับในแต่ละปีได้ดังนี้นะครับ นะครับ นะครับเขียนลำดับเลขคณิตนะครับ แทน เงินเดือน ที่ นภา ได้รับ แต่ละปีนะครับ ได้ ดังนี้ นะครับ ปีแรกเท่าไหร่ครับ เดือนแรกเลย ปีแรกเดือนแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถูกไหมครับ ครับ โอ้โอ้ใส่ลูกน้ำไม่ได้อีกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พอปีที่สอง นะครับก็ หนึ่งหมื่น ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ปีที่สามก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน หกร้อย บาทถูกไหมครับ ไปเรื่อยๆจนครบปีที่ สิบ ครับ ไหมปีที่สิบไหม ไม่เป็นปีที่สิบเอ็ดนะครับเพราะอีกสิบปีข้างหน้านะครับ ปีที่หนึ่ง นะครับ พอมาปีที่สองก็คือหนึ่งปีข้างหน้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ปีที่สิบก็คือสิบเอ็ดปีข้างหน้าก็คือ เอ สิบเอ็ด นะครับ เอ สิบเอ็ด นะครับ นะครับทีนี้ ลำดับที่ได้ก็คือเป็นลำดับเลขคณิตโดยที่ นะครับ เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ ที่ มี พจน์แรกนะครับ เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ และมี มีอะไรครับ ผลต่างร่วมนะครับ เป็น สามร้อย นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับสามร้อยแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้น จากสูตรเลยครับจาก นะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d นะครับ อีกสิบปีข้างหน้านะครับอีกสิบปีข้างหน้าต้องเป็นสิบเอ็ดนะครับเพราะว่า ปีแรก นะครับอีกหนึ่งปีข้างหน้าถ้าปีแรกเป็น เอ หนึ่ง อีกหนึ่งปีข้างหน้าก็กลายเป็น เอ สอง เพราะฉะนั้นอีกสองปีข้างหน้าก็กลายเป็น เอ สาม เพราะฉะนั้น อีกสิบปีข้างหน้าก็เลยกลายเป็น เอ สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่า ตกหลุมพรางโจทย์นะต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรครับ จะได้ ครับ เอ สิบเอ็ด นะครับ ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ บวก ด้วย สิบเอ็ด ลบ หนึ่ง คูณกับ สามร้อย นะครับ สังเกตว่าครู ไม่ใส่วงเล็บตรง สามร้อย อันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า สามร้อย เนี่ย เป็นจำนวนเต็มบวก ไม่มีเครื่องหมายหน้า ตัวเลขนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มลบ มีเครื่องหมายหน้าตัวเลข เราจะไม่ใส่ลบ สามร้อย โดยไม่มีวงเล็บที่ลบ สามร้อย นะครับ เราจะต้องใส่วงเล็บ เพื่อ ให้รู้ว่ามันเป็นการคูณกัน แต่ตอนนี้มันคูณกันอยู่แล้วนะครับ การที่ตัวหนึ่งอยู่ในวงเล็บนะครับ กับอีกตัวหนึ่งอยู่นอกวงเล็บ แสดงว่า มันคูณกัน เพราะเราใช้ วงเล็บเป็นแทนเครื่องหมายในการคูณนะครับ อย่าลืมนะครับ ครับ เราก็จะมาดูนะครับ เอ สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สิบเอ็ด ลบ หนึ่ง เหลือ สิบ นะครับ อ๋อ อันนี้มันลบแล้วง่ายนะครับ ก็ สิบ คูณ สามร้อย ก็เป็น สามพัน นะครับ เพราะฉะนั้น เอ สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ ครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น ในอีก สิบ ปีข้างหน้า นะครับ ณภา จะ ได้รับเงินเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง นะครับ อ่า โอเคนะครับ ทันนะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างถัดไป นะครับ กำหนดลำดับเลขคณิตนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ สิบสาม ไปเรื่อยๆนะครับ เขาให้ พิจารณาว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า อยู่ในลำดับนี้หรือไม่ นะครับ เราต้องสังเกตนะครับ ต้องสังเกตนะครับ ลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ เป็นลำดับเลขคณิต ที่ พจน์แรกเท่ากับเท่าไหร่ครับ พจน์แรกเป็น หนึ่ง นั่นเอง นะครับ แล้วผลต่างร่วมเท่าไหร่ครับ ผลต่างร่วม ก็คือ สามครับ ใช่ไหม นะครับ ใช่ไม่ใช่ สี่ลบหนึ่งเท่ากับสามครับ เจ็ดลบสี่เท่ากับสามเหมือนกัน สิบลบเจ็ดก็เท่ากับสาม สิบสามลบสิบก็เหลือสามนะครับ แสดงว่าผลต่างร่วมเป็น สามครับ นะ และจากที่เรารู้นะครับจาก เอ เอ็น นะครับจะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะครับ เราอยากรู้นะครับว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า เนี่ย อยู่ในลำดับนี้ไหม ถ้าอยู่เราเอา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า เนี่ยแทนที่ เอ เอ็น นะครับ แล้วก็เอา เอ หนึ่ง นะครับแทนด้วยหนึ่ง แล้วก็ d แทนด้วยสาม ถ้าเราหา n ออกมานะครับแล้วได้ n เป็นจำนวนเต็มแสดงว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า เนี้ย เป็นอยู่ในลำดับแต่ถ้า n ออกมาแล้วไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ เป็นเศษส่วนหรือทศนิยมแสดงว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า เนี้ย ไม่อยู่ในลำดับนี้นะครับก็แทนค่านะครับเดี๋ยว ตะกี้นะครับเราได้มาว่าจะได้ว่า เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง และ d เท่ากับสามนะครับ นะครับถ้า นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย สี่สิบห้า นี้ เป็นพจน์นะครับเป็นพจน์ ของ ลำดับนี้นะครับ จะได้ว่านะครับจะได้ว่า เมื่อ แทน เอ เอ็น นะครับใน เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับ d ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้ว n จะ ต้อง เป็น จำนวน เต็ม บวก นะครับต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเลยนะครับเราก็แทนเลยนะครับจะได้ อืม จะได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับ สาม ครับ นะครับ เราก็จัดการเลยนะครับ เท่ากับ หนึ่ง บวก สาม n ลบ สาม นะครับ คูณกระจายเข้าไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ หนึ่ง นะครับ ลบสาม เหลือ สาม n ลบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็แก้สมการนะครับ แก้สมการ ย้าย สอง ไปบวกนะครับ ได้ สาม n เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า บวก สอง เป็น สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอา สาม หารนะครับ สาม ไปหาร ย้ายข้างไปหารนะครับ ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ลงตัวไหมอ่า ลงตัวไหมนะครับ n เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า กับเศษสองส่วนสามนะครับ เศษสองส่วนสาม ตัวนี้เนี่ยไม่ลงตัว หารไม่ลงตัวนะครับ นะครับ ซึ่งมันไม่เป็นจำนวนเต็มบวก มันเป็นจำนวนคละนะครับ เป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าดังนั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ไม่อยู่ในลำดับนี้นะครับ นะครับ ก็นะครับ วันนี้เราก็พอตัวอย่างกันเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเรียนต่อนะครับ สวัสดีครับ